Three, two, one.
สวัสดีครับผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนความถี่ให้เป็นช่องจากช่องให้เป็นความถี่นะครับของเจ้าตัว T.C.COM TCM5 ตัวนี้นะครับ สังเกตดูหน้าเครื่องนะครับ ตอนนี้มันจะโชว์เฉพาะความถี่นะครับ ถ้าเราจะให้มีทั้งความถี่แล้วก็มีทั้งช่องวิธีทำนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็เลข 3 นะครับมันจะขึ้นเป็นความถี่อยู่นะครับ แบบนี้เราก็กด up down ได้เลยเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นความถี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นทั้งช่องและความถี่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นเฉพาะช่องนะครับ เดี๋ยวผมเอาเฉพาะช่องแล้วกดเมนูยืนยันแล้วก็กดออกได้เลย คีย์ PTT นะครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็น CH นะครับ เฉพาะช่อง ถ้าผมเอาทั้งความถี่ทั้งช่องก็กดเมนูเลข3เลื่อนมาเป็น MR นะครับ ตัวนี้แล้วก็กดเมนูยืนยัน แล้วก็กดออกนะครับเห็นไหมมีทั้งความถี่แล้วก็มีทั้งช่องนะครับ ผมตัวนี้นะครับวิธีตั้งกำลังส่งนะครับ ผมกดฟังก์ชันแล้วก็เลข4นะครับมันจะขึ้นเป็น power ตัวนี้เป็น high อยู่นะครับ เราก็เลือกได้เลยเป็น high หรือว่าเป็น low นะครับ ตัวนี้ถ้าเอาเป็น low ก็กดเมนูยืนยันแล้วก็กดออกได้เลยคีย์หน้าเครื่องก็จะโชว์เป็นตัว L นะครับ อันนี้กำลังส่ง low นะครับ ถ้าจะเอากำลังส่ง high 5 วัตต์เต็มนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็เลข 4 เหมือนเดิมนะครับ กดดอกศรขึ้นให้เป็น high นะครับ ตัวนี้แล้วกดเมนูยืนยัน แล้วกดออกได้เลยนะครับเห็นไหมครับ หน้าเครื่องก็จะโชว์เป็นตัว H นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการตั้งกำลังส่งนะครับวิธีล็อกปุ่มกดนะครับ ผมกดฟังก์ชันแล้วก็ดอกจันนะครับมันจะขึ้นรูปกุญแจมาให้นะครับ อันนี้ล็อกปุ่มกดแล้วนะครับ ส่วนวิธีปลดล็อกนะครับ กดฟังก์ชันค้างไว้เลยนะครับ ประมาณสัก 3-4 วิเห็นไหมครับ หน้าเครื่องก็จะหายไปนะครับ รูปกุญแจนี่ก็คือเป็นวิธีการปลดล็อกแล้วก็ล็อกปุ่มกดนะครับ ผมวิธีการเปิด FM นะครับ กดฟังก์ชันนะครับแล้วก็เลข0นะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นเรดิโออยู่นะครับ เราก็เลือกสถานีที่จะฟังได้เลยนะครับวิธีปิด FM นะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็เลข0นะครับนี่ก็คือปิดนะครับ ผมตัวนี้นะครับวิธีการสแกนนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็เลข9นะครับมันก็จะสแกนให้นะครับ ส่วนวิธีปิดสแกนนะกดเมนูได้เลยมันก็จะหยุดให้นะครับ ผมนี่ก็คือเป็นวิธีการสแกนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ